ไม่โดนไอเ้เหียเอาห่างไปว่าแล้วปุ้ยามันไม่ได้ This world ain't right won't accept it negative energy i expect it once it's in your mind it's infectious so fight for your life and reject it you better give me space i'm protective my adrenaline spikes when i'm threatened and if you stay in my way i'm aggressive cause when there's no legs it'll kill when i'm desperate I expect it Once it's in your mind, it's infectious So fight for your life and reject it You better give me space, I'm protective My adrenaline spikes when I'm threatened And if you stay in my way, I'm aggressive Cause when there's no legs, it'll kill when I'm desperate Thunder pouring weather. Yo, I'm And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when pouring yo, i go And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened, and if you stay in my way, I'm a

เอาอนนั่นนะเกินหกเอาไม่ได้กับกับไม่โดนแกตกใจและช่วงจังหวะแบ่งแกดันเอาคันปิจุกอ๋อหัวเรือนะใช่ถ้าแกถ้าแกแว่งเฉพาะเหยื่อไม่เอาคันจุกอะ่ะเน่านะเออแต่ถ้าคันจุกมันรู้มันไม่ใช่กระสูปใช่ถ้ากระสูปกับคันจุกมันเป็นไรอืมและเเโดคันจุก่มันรู้ตกใจเต้องจุกเฉพาะเหยือ่อจังหวะได้แล้วแต่ว่า,แต,วาแต่ว่าลืมเอาคันไป คือสติอะสติอะได้แล้วอือแต่แต่เทคนิคยังผิดพลาดไปหน่อยแต่ตอบอกไปแล้วแหละบอกไปแล้วว่ายาวขนนี้เดี๋ยวโอ้โหมันเป็นอย่างี้การลืมตัวกันเฮ้ย กูรอดได้เช้าเธอลูกพะออกหรือเข้าวะฮึ่มไม่เจอตาเลยนะอืมบึ้มมึงกัดกูเลยก็จบ This world ain't right, won't accept it Negative energy, I expect it Once it's in your mind, it's infectious So fight for your life and reject it You better give me space, I'm protective My adrenaline spikes when I'm threatened And if you stay in my way, I'm aggressive Cause when there's no legs, it'll kill when I'm desperate Lightning thunder, pouring weather. My mind it's infectious, so fight for your life and reject it. You better give me space. I'm protected. And stuck. มันกัดไม่เต็มเหย่ยวห่างไปเด็กดทางนี้ก็ติดทางนึงแล้วเรือมันไหลมาผม<ช>ส่งไม่ได้ <c oughs>

สนามชัยสนามชัยต้องประคองเวยก่อนใช้มุดไม่ได้อือหือออกนะพี่ใช้หหมุดไม่ได้อือือออก ไฟมุตไม่ได้ออกนออุ๊และยันไอ้แก้วครับไอ้แก้วสีม่วงหางเหลืองครับตัวไหมนยันย่มย่นหมอลบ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 เฮ้ยหายส่งกัน แจวสีม่วงครับผมตัวนี้เราจะมีเจ็ดได้ไหมเจ็ดเคตัวนี้นะครับเมื่อกี้ครับเล่นกาะหนานอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะปล่อยน้ำตื้นนะคนเพราะว่าตัวนี้หกโลนะฮะช่างแล้วไม่ใช่คอกนะครับก็ใหญ่ได้อแค่ฮะ นี่ครับปล่อยน้องครับไปเองแข็งแรงแล้วนอน yes sir <c oughs> อคะครับไต่ปุยนะจ๊ะนี่อันนี้ก็คุณหมอนะฮะ <c oughs> ให้กำลังใจปลดล็อกสทีสนามชัยสองปีเหยื <c> ่อ <oughs> <c oughs> ถ้าทำให้ทิ้งฟองอะดี ถ้าใครยักมาเมื่อกี้หมุนติ้วแน่กูปลามแม่งแรงดีจังวะใหญ่สุดอะนะประมาณสี่โลครึ่งแล้วก็ห้าโลตัวใหญ่กว่านั้นไม่ได้ อีกสองเอ้ยใหญ่กว่าอีกเอ้ย,เ,ยเอ้ยแล้วปุ้ยยัญกว่าตัวเมื่อกี้ไม่รู้ยังไม่เห็นตัวเลยมันตุ้เอ้ยแก้วสีสองครับ

เว้ยปวดแขนใช่หมาขอ,อสีส้มฮะโอ้โหโดนเลยสีส้มฮะโอ้โหโดนเลยขอสีส้มฮะโอ้โหโดนเลยไม่ย้อน <c oughs> ตึงๆ <S 2> <S 2> ไม่เป็นไรวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกรกลยกเอานะเอานะช้อนเลย หนึ่งสองสามสวยหูใหญ่กว่าเยอะเปลียนเบาะมึงไปหนูอย่าพึ่งมาดิใหญ่กว่าเยอะตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะมาคอสีส้มเลยนะจังหวะดานเนี่ยตัวที่สองนะครับนี่ฮะเฮ้ยสองเท่าไหรจ้ะเจ็ดโลสองต้องมี เห็ดเข็มไตายตายตายปุ้ยนี่นะปุ้ยพามามัตึงได้ยังไงเจ็ดโลโซเดี๋ยวตัวนี้ผมจะถัดถ้าไม่รอดระสุดตะกีย้ยาตายตู้น้ำยาตู้นา้ำยาตัดเตาอะไรก็ได้ให้รู้ว่ายังอยู่ okay. สนามมันยากหรือไงเลยไม่กล้าตีเบ็ดฮะเออไม่มีมูดตัดอย่างเดียว ไม่โดนไม่ใหญ่ปรน่าจะมีน่าจะมีสามได้ถ้าน้ำมันดีสา,ายมันวิ่งกดไปแล้วนะปุ๋ย